ผีรับราชการ
ทำไมวะพี่
ใส่ชุดเงาเงาเหมือนแบบว่าพวกรับราชการอะไรเงี้ย
คนแก่
สวัสดีครับ
วันนี้รายการอะไรครับ วันนี้รายการอะไร แจกมาสักทีดิ
อะไรไม่ได้สั่งให้
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เลยว่าจะไม่โดนอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ให้แนะนำอะไร
อ้าววันนี้จะบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ไปถ่ายข้างนอกแล้วนะครับผมช่วงนี้แหละช่วงนี้แหละถ้าคนที่ดูคลิปนี้ไปก็จะเห็นเรานั่งกันแบบนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่ถ่ายในออฟฟิศเท่านั้นนะครับมาวันนี้เกมทั้งเกมทั้งหมดก็จะเป็นของทีมงานที่ทีมงานเขาจะสรรหามาให้เราเล่นกันทดสอบปัญญาสนุกและได้ความรู้แล้ววันนี้คอนเทนต์คืออะไรครับผม
วันนี้เราจะมาให้พี่ๆทายเรื่องผีกันกติกาของเราก็คือเราจะมีภาพผีขึ้นมาให้พี่ๆทายชื่อให้ถูกต้องถ้าพี่ๆมั่นใจแล้วก็คือหยิบตะเกียบมาขอแก้วได้เลยค่ะ แต่ถ้าทั้งสองคนตอบครบคนละสามครั้งแล้วยังไม่ถูกก็จะเฉลย
โอเค
บทลงโทษคือร้านหนังยางใช่ไหม
ใช่รักแต่ยังไปเรื่อยๆที่ตอบผิดนะคะพี่ๆมีความรู้เรื่องผีกันมากแค่ไหน
เยอะอยู่
ก็ระดับหนึ่งอะ
สนิทกันสนิทด้วย
สนิทแต่ตอนนี้ห่างๆกันแล้วไม่ค่อยได้เจอกัน
โควิดใช่ไหม
โควิด
อ่ะงั้นไป
ส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่ดูหนังผีเลยไม่เอาอะไรที่เกี่ยวกับผีเลยคือกลัวทุกอย่างที่เป็นผีผีเสื้อกูกลัว
มันไม่ใช่ผี
คนที่กลัวผีเสื้อ
บอกเลยว่าสนิทกัน จริง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เซียนดูสุสาครมาเยอะ
ทำไมเกี่ยวกับผีอะไร
เอามันมีเพลงอยู่ผีโป่ง
ผีบ้าผีบ้าหมานี่ อุ้แต่เอ็มวีแม่งน่ากลัวมากไอ้เชี่ยเมื่อก่อนกูกูไม่ดูเลยนะ
ผีข้อพับแบบ
เออ
ข้อพับแบบแบนๆ
เฮียกันให้กันให้จอนลืมชื่อ
อะไรอ่ะ ผีที่อะไรเนี่ย
มันต้องมาจากหนัง
อะไรอ่ะ
คืออะไรตอบเลยเหรอ
ถ้ามั่นใจแล้วเคาะแก้วตอบได้เลย
สารตายายสารตายาย
สารตายายเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
บ้าเนี่ย
เปรตเดินดินกิน
เปรตเดินดิน ไม่ต้องไม่ต้องเฉลย ว่าไม่ใช่ เปรตเดินดิน
ผีรับราชการผีรับราชการ
ทำไมวะพี่
ใส่ชุดเงาเงาเหมือนแบบว่าพวกรับราชการ
อ๋อเหมือนคนแก่
อ่า
ตามสถานที่ราชการอะไรเงี้ยนะ
ผีรับราชการเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เย้ ใครจะไปรู้อ่ะ
ใครจะไปรู้วะไอ้เหี้ยผีอะไรเนี่ย
ซอมบี้
ซอมบี้เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ่า
หายแล้วไง
อ่านี่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมที่เราอ่ะอุ้ยยูเจ็บโอ้ย
เอ้ย
The Zombie Walking Dead
Walking Dead
อ้าว
ค่ะ
ไอ้เหี้ย Walking Dead เมืองไทยไง
ไม่แน่ไม่แน่
อาจจะวิ่งอยู่ท่าน
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
หืมหืม ดูว่าใช่
คือ
ผีไทยเนี่ยแหละ
อ่ะ
คุณยายสปีด
คุณยายสปีด
คุณยายสปีดเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นเต็มตัว
ยังบ่อยอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยชุดพี่ชุดแบบว่าชุดจะยายเก่าๆอ่ะ
สปีดคืออะไรครับมันคือมีประวัติประวัติไหม
เพราะว่าผียายสปีดเป็นผีที่คอยวิ่งไล่จับในทางเปลี่ยว
ยายคนนี้เขาจะอยู่หลายจังหวัดมากบางคนไปเจอแถวภาคใต้บางคนไปเจอแถวภาคอีสาน
วิ่งไปทั่วเลย
มีถือถุงมือแทน วิ่งไปเรื่อยยายคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มีจริงๆด้วยเหรอไอ้ผีเนี่ย
Attack on Titan Attack on Titan
ไอ้เหี้ยไททันวิปริตหรือไงไททันวิปริตถูกไหมครับผม
ๆเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยใช่ผมว่าใช่เอาชื่อวิทยาศาสตร์เลยผี ขาเดียว
วิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย
ผีขาเดียวเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิด
โง่ไอ้ดิวผีขาเดียว
ผีขาเดียวเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ่ะมันมันมันผีสองขาตรงไหนอ่ะ
อ่ะผีขาเดียวผีขาเดียว
เฮ้ยแป๊บนึงนะผิดตั้งหลายข้อเป็นหลังยางมีแค่นี้
ไม่ใช่เหรอ
เออร้านบ้างปะเนี่ย
บิ๊กเดี๋ยวก่อน อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย
ผีดูดเนื้อ
ทำไมอ่ะ
ตาแดง ผีผีติดยาผีติดยา
อ่ะอ่ะผีติดยาอ่ะว่าไงครับ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรอ่ะ
ไร้สาระมากมึงอ่ะ
ผีตาโบ
เฮ้ย
ไม่แน่
ชื่อนี้ได้ยินบ่อย
ผีตาโบเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้โหที่นี่กูเฉียดสุดๆเลย
เกิดมาไม่เคยเจอเลยพี่
ผีตาโบ
โอ้โหผี กองก่อย กองก่อย
เพราะมันผีกองก่อยเป็นผีจีนควาย
อ้าวไม่ใช่เหรอถูกปะ
ผีกองกอยใช่ไหมคะผีกองกอยเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย ว่ากองกอย
กองกอยเหี้ยอะไรใส่ขาเดียว
ฮะยังก้อยเป็นงี้เหรอ
ใช่เหรอวะผีกองกอยมันไม่ใช่อย่างนี้เหรอเอออันนี้ผีกองกอย
เป็นผีป่าชนิดหนึ่งมีชื่อเสียงอยู่ทางภาคอีสานและฝั่งลาว
กองก่อย
กองก่อย
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ไอ้กองก่อยไม่ใช่เหรอวะ
เออ ใช่มีอันแปะหัว
กองก่อย กองก่อย โอ้ยน่ากลัว ไม่กล้าออกจากบ้าน
โอ้โหเฮียกูไม่ได้สายญี่ปุ่นด้วย
เฮ้ยอันนี้คุณอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ยรู้
โอ้โห
เฮ้ย
มาทางญี่ปุ่น
ตอบได้เลยปะเนี่ย
ตอบได้เลยค่ะ
วิญญาณจีนวิญญาณจีน
กูบอกอยู่ว่าเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เอาละ
วิญญาณจีนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะแต่ใกล้เคียง
นั่น
เฮ้ยมันอาจมันอาจจะอาจจะเชื่อมโยงกันผีไล่ฝน
ผีไล่ฝนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เย้
ผีนี่ตุ๊กตาไล่ฝนในอีคิวซัง
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ปวดหัวแล้ว
เอาแบบมั่นใจเลย
มั่นใจ
ผีญี่ปุ่น
ผีญี่ปุ่นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
น่าจะมาจากนี่ไง
ผีไว้ทุกข์
ผีไว้ทุกข์
งานศพเงี้ยนะ
ไอ้เหี้ยมันมึงไม่เคยเห็นไงคนจีนเวลาเขาแห่แห่ศพอ่ะมันมีผูกไอ้นี่บนหัว
ผีไว้ทุกข์ผิดค่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเลยแต่ผีไปเห็นไว้ทุก
มันมีชื่อเรียกมันด้วยในเกมอ่ะแร็กนาร็อกอ่ะตอบเลยผีโซฮีใช่ป่ะอ่ะไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยในโซฮีมันเป็นอย่างนี้อ่ะในแร็กอ่ะ
โซฮีเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เอ้าก็มันเป็นอย่างนี้โซฮีอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะภาพป่ะ
อ่ะเปลี่ยนใหม่เป็นผีวิญญาณญี่ปุ่น
ผีวิญญาณญี่ปุ่นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อะไรอ่ะบอกว่าจีนใกล้เคียงแล้วกูก็ตอบญี่ปุ่นไปแล้วกูตอบซ้ำทำไม
ผีผู้หญิงญี่ปุ่นผีผู้หญิงญี่ปุ่น
โอ้ยเหี้ยมันก็กว้างเกิน
มันมีชื่อของมันเหรอ
มีชื่อค่ะ
ขอที่ขอที่ขอที่อ่ะ
ผีซายโยนาระ
ผีไซโยนาระเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มันเป็นญี่ปุ่นจริง
ใช่เกือบถูกแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นแบบผีบรรพบุรุษจีนนี่
เฮ้ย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 
บรรพบุรุษจีน
เฮ้ยใช่ใช่กูเคยดูเรื่องเรื่องคนคนจางอ่ะตอนที่มีอาม่าอาม่ากงตายแล้วมันใส่ชุดอย่างนี้
อ่า
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
กูก็อธิบายว่าจะถูก ผีจวน
ผีจูออนเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เดี๋ยวกูขอเสริมด้วยเอามึงรัดกันเลยผีจูออนหนังเขาเขาชื่อเรื่องหนัง The Ring ด้วยนะไอ้เหี้ยนี่แม่เจออะไรคันค้างกันจูออนหมดนี่เขาชื่อ The Ring
ผีจวน
ผีซูชิ
ผีซูชิ
กูแสดงความเป็นญี่ปุ่นสุดๆแล้ว
ผีซูชิเป็นคำตอบที่ผิดค่ะโอเคค่ะเฉลยนะคะผีตัวนี้ชื่ออองเรียวหรือว่าวิญญาณพยาบาทค่ะเป็นผีที่แบบว่าตายไม่สงบว่ารอล้างแค้น
ตายไม่สงบตายไม่สงบคือตายไงตาย
ใช่อย่างนั้นสิ
พี่ป้องเมื่อคืนผมตกใจมากเลยเห็นแบบตรงหน้าต่างเจอผีอองเรียวเจอผีอองเรียว
นี่เจอผีอองเรียวเลยเหรอ
เอออองเรียวเลย
ผีอองเรียวนี่ดังมากกูได้ยินมาตลอดเลยพวกชื่ออองเรียวอองเรียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
ฝรั่งมาเช่
ต้องมีอะไรแบบว่าเปอร์เปอร์
เฮ้ย
คิดชื่อคิดชื่อ
เฮ้ยอันนี้รู้เลย
ผมจะขาดจะแตกเหมือน
ตอบเลยได้ป่ะ
อะไรวะเอาเลยเหรอ
ผีฟักทอง ผีฟักทอง
โอ้โหไอ้เหี้ยมันเด็กอนุบาลต่อ มันอยู่ในตัวหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็พักทองไอ้เหี้ยพ่อพักพักทองอะไรอย่างเงี้ย
ผีฟักทองผิดค่ะ
เว้ยไม่ใช่หรอกอะไรไป
ผี Halloween Man
Halloween Man เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
Halloween Man Halloween Man
ผี Halloween Man
อ้าวทำไมอ่ะวันนั้นมันมีผีฟักทองอยู่
นี่ผีหรือซุปเปอร์ฮีโร่
มึงดูมันแต่งตัวก็เท่ๆอยู่นะ อ้าว Halloween Man
Halloween Man ผิดค่ะ
เออ Halloween Man เป็นไปได้ไง ทองฟักโกด
อะไรมันมันมันยากกับมีฟักโกดเลยวะ ไม่รู้จักจริงอ่ะตัวนี้
ทองฟักโกด
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เออไอ้เหี้ยตอนถูกก็ตอนถูกก็เก่งอะแต่กูว่าพอคิดออกแล้วเพราะกูเพิ่งดูการ์ตูนมา
อ่า
ฟักทองเป็นอย่างนี้มาในวันฮาโลวีนจริงแต่เขาชื่อว่าแจ็ค
เฮ้ย
รู้เลยผี Jack O'Lantern
เฮ้ย
โก
ไม่ใช่
แตงโก
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ฟักทองแตงโกเหี้ยเลยมึง
ก็เหมือนแตงกวาเลยเป็น
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
โอ้
ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆไม่ได้ชื่อแจ็คเฉยๆแต่ว่าอันนี้คือใกล้เคียงสุดแหละเพราะว่าจริงๆแล้วชื่อแลนเทอร์แต่ว่าก่อนตายอ่ะเขามีชื่อว่าแจ็คโอเขาอ่ะขึ้นชื่อเรื่องการกินเหล้าเมายากลลวงต่างๆเขาเคยหลอกให้ซาตานไปปีนต้นไม้และขึงกางเขนซาตานไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
หลอกซาตานด้วย
ใช่ประมาณนั้นแบบเป็นคนที่ไม่ยอมที่แบบว่าพอตายไปแล้วไม่ยอมตกนรกหรือขึ้นสวรรค์
ไอ้ดื้อไอ้เหี้ย อุ้ย เดี๋ยวก่อนกูเคย
เคยเห็นเหมือนกันเคยดูหนัง
โอ้โห
เอาตัวไหนเอาตัวที่คอยาวหรือว่าตัวที่นอนอยู่
คอยาวดิ
อันนี้คน
อ๋อนั่นคน
เฮ้ยผีแม่นาคฉบับญี่ปุ่นเวอร์ชันคอยาว
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อันนี้คือแผลพี่
ผีเกชา
ผีเกชาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
วะ
เกชาเขาแบบนั่งเล่นดนตรีอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
ผีเกชาไม่ใช่
ผีกะหรี่เกชา
ผีเกชาไม่ใช่
ผีกะหรี่เกชา
เกชาไม่ใช่กะหรี่เกชาเป็นคนเป็นเขาเรียกว่านางบำเรอเออไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์
ตอนมาเรียนมอต้น
ผีซันซิล
คอยาวไม่ได้ผมยาว
ผมมันสวยอ่ะตอบไปก่อนเพื่อถูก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 
ผีซันซิลผิดค่ะ
ถ้าถูกกูงอนเอาดิ
ผีแม่ไม้คาบุกิ เออจะเป็นเมียเก่าของคาบุกิ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ๊ยปวดสมองว่ะ
มึงก็รัดแต่หัว
ผีเน็กอลอง
ตรงตัวแหละ ก็ตรงตัวเลย
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จริงๆแล้วผีตัวนี้มันเกิดมาตั้งนานแล้วจริงๆไม่ใช่ผีจริงๆเป็นคนแต่พอเขามีอายุนานเข้าเนี่ยคนมันก็เลยก็เป็นผีเพราะคอมันยาวผีตัวนี้ชื่อว่าผีไทแรนโนซอรัสผีตัวนี้ชื่อว่าผีไทแรนโนซอรัส
เตรียมเลย
ผิดค่ะ
ผีฮิเดโมกะ
เฮ้ย
กรังโมริจิกะโมริจินีนาโมรินาซีเอ็น
ขออีกทีแต่ตอนแรก
ถูกปะ
เป็นเป็นคำตอบที่ผิดค่ะมันใช่ได้ยังไงดีกว่าไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
ใบ้ได้ไหมอ่ะ ใบ้ได้ไหม
ไม่ยาก
เป็นเป็นภาษาชื่อเป็นชื่อไทยหรือชื่อญี่ปุ่น
ชื่อไทยก็ได้ชื่อชื่อญี่ปุ่นก็ได้แบบถ้าพี่ตอบอะไรมาก็คือให้ถูกหมดเลย
อ่ะผีญี่ปุ่นคอยาว
ผีญี่ปุ่นคอยาวเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ้าว
นิดเดียวอีกนิดเดียวก็ถูกแล้ว
กูพูดยาวไปพอ กูจะพูดยาวอย่างนี้พอเมื่อกี้ยาวยาวไป
เดียวหรือว่าไม่มีญี่ปุ่นไม่ต้องไม่ต้องระบุประเทศ
พูดภาษาญี่ปุ่นไป
มงไดคือ ผีมงไดคือเนี่ย
มงใดคือนะคะผิดค่ะ
โอ้ ถูกแหละ
นั้นมันผี
แต่ว่าแล้วแหละ
ผีชินคันเซ็น
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ที่เป็นร้านอาหารพี่
ไม่ใช่
แต่มันต้องเป็นอาจจะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งมันชื่อว่าผีคอยาวให้ได้ ผีคอยาวเดสเดสเต
อ๋อเดสเต
ถูกไหมครับ
ผีผู้หญิงคอยาว
ผีผู้หญิงคอยาวเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ยบอกแล้วไม่ต้องไม่ต้องระบุประเทศให้เขา
ถูกต้องค่ะให้เพราะว่าใกล้เคียง
ให้เดสเตด้วย
ชื่อจริงๆของเขาก็คือโลคุโลคุบิหรือว่าผีสาวคอยาว
โอ้ยโลคุโลคุบิ
เป็นพูดผีที่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่งก็คือตอนกลางวันอ่ะจะอาศัยอยู่แบบเนียนมากกับผู้คนอาจจะไปเป็นสาวรับใช้ไปเป็นชาวนาหรือว่าไปอยู่ในบ้านเศรษฐีอะไรเงี้ยค่ะแต่พอตอนคืนปุ๊บเขาจะกลายร่างแบบว่ามา
มันก็สื่อว่าเราอะ
ใช่มากินวิญญาณของคน
กินขี้กินเยี่ยวว่าเรากินขี้กินเยี่ยว
ไม่เขา
กินเขากินกินวิญญาณเรากินขี้กินเยี่ยว
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วค่ะ
โอ้
รวมคะแนนพี่บิ๊กได้หนึ่งคะแนนนะคะพี่อู๊ดเป็นคนเดียวที่ไม่ได้คะแนนเลยจากการถ่าย
คะแนนเลยครับ
พี่ดิวได้หนึ่งคะแนนพี่ปกป้องได้สองคะแนน พี่ซาได้หนึ่งคะแนนพี่อาร์มได้หนึ่งคะแนน
โอ้โหถูกคนละข้อ
แต่เหมือนกูโดนเยอะกว่ามัน
ก็ตอบเยอะเลยตอบผิดก่อนเยอะ
พี่อาร์มได้สองคะแนนดิ
เออ
กูได้สอง
ไง
เออวันหนึ่งกูสองอ่ะกูชนะ เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
คอนเทนต์นี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับดีครับเพราะว่าจะได้รู้ความรู้มากขึ้นด้วยว่าผีเหี้ยนะผีญี่ปุ่นคนตัวนั้นนะ
เออผีอองเรียวเราจะได้รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอผีอะไรเราจะได้รู้จักกับมัน
มันถูกเลย
เอาความเหมือนคนไม่กินผักแล้วให้มาทายที่ผัก กูไม่มีความรู้เรื่องผีอะไรเลยมันไอ้เหี้ยลำพังหนึ่งไอ้เหี้ยโดเรมอนที่มันเป็นฉากผียังไม่ดูยังเปลี่ยนเลย
โดเรมอนโอ้โหโดเรมอน
เออ
อ่ะโอเคผมได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายนะผมอาจจะเป็นแบบว่าแปลกๆหน่อยของโอน่านิดนึงนะแต่เพราะว่ามันออกไปนอกไม่ได้ไงเราอยากออกจากตายห่านะครับผมอ่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ผมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โอน่าด้วย
ฝากนะครับเป็น ohana shop นะเสื้อยังมีอยู่ถามมาในเพจเดียวว่าเสื้อมีอยู่ไหมครับมีไหมครับมีครับ
ลายใหม่ลายเก่าครบ
และมีน้ำยาผูกหมุดด้วย
ใช่
และหลายคนอาจจะลืมไปแล้วสติ๊กเกอร์ไลน์ก็มี
อืมใช่
สติ๊กเกอร์ไลน์มีมีทั้งขยับได้แล้วก็เป็นรูปธรรมดาด้วย
ขอให้ดูแลตัวเองกันดีๆในยุคโควิดนี้นะครับอย่าออกไปไหนกันนะครับช่วงนี้ก็ save ตัวเองการ์ดอย่าตกนะครับถ้าการ์ดตกก็ยกขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไรครับผมก็จีเจ็ดร้อยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับ
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประเด็นไม่เก่ง